ยกที่สามครับ เข็มเพชรแดง เบคแฮมน้ำเงิน แข้งยาวๆไม่โดนทุบลำตัว แต่ว่าทุบให้น่วมครับบ่มไปก่อน แข้งขวา เราตามสู่ครับ เตะขวาต่อยซ้ายเนี่ยครับ เตะขวาเตะขวา เบคแฮมไม่สนครับ
มันพะยะค่ะ ซ้ายไปไปหนึ่ง
โอ้ ซ้าย
ซ้ายเข็มเพชร
ซ้าย
ขวามาเข็มเพชร ราตรีแห่งการพลิกล็อกโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุก
นี่
นี่ครับแม่วันนี้ครับ ขยับเข้าหาแบ็คแฮม ดูดู แม่ขวาไปก่อนเข็มเพชร
โอ้ย
แบ็คแฮมโต้หมัดขวามา
ทุบลำตัวครับ หันมาใช้หมัดบ้างแล้วครับเข็มเพชร หมัดสองเนี่ยอันตรายเลยครับ แข้งยาวๆถือว่าแข้งยาวกว่าครับเข็มเพชร กวาดล่างเบคแฮม โอ้ยยกเราถึงเลยครับ พยายามจะเกี่ยวล่าง ฐานยังมั่นครับเข็มเพชร เบคแฮมขยับขยับหาจังหวะเข็มเพชรถีบซ้าย ถีบเพื่อไม่ให้เข้าใกล้อะครับ ต่อยหมัดซ้ายขวา ปรับแผนมาแล้วครับหมัดน้ำกระจายเบคแฮม
อ่านี่ครับหมัดขวาของแบ็คแฮม ดูครับจ้องจ้องเอาศอกไปก่อนเข็มเพชร
โอ้
ดูครับตีขวามาแบ็คแฮม รัดไว้เข็มเพชรเสียบ
โอ้ยดูครับ
แบ็คแฮมเสียบซ้าย
โอ้
เสียบอยู่หน้าบ้านของเข็มเพชร
ได้จังหวะแล้วเสียบครับ
นี่ครับ ดูกันยาวๆหนังชีวิตครับ
ต้องดูที่ระบบหายใจด้วยครับ
แข้งขวาไปไม่ดึง ขวามาเข็มเพชรถีบซ้าย
โอ้ถีบยันหน้าท้อง
อ้าวอ้าวนี่ครับจะสะดุดสายไฟไม่ได้นะ
อ้าวอ้าว
อ้าวนี่ครับคาไว้
อย่าจุกอย่าเสียดอย่าเสียดอย่าจุกอ้าว
นี่ครับเสียบซ้ายมา ขวาไปไม่ดึงเข็มเพชร
ดู แม
ดูค่รับ จิ้มซ้ายมา แข้งขวาเข็มเพชรศอกไปแบ็คแฮม ดูครับตอนนี้ใครตีครับตีซ้ายมาเข็มเพชรแบ็คแฮมเสียบ
เข็มเพชรเอานวมมาดันขาเอาไว้ครับ หนักเป็นเบา ออกมาหายใจนิดนึง เบคแฮมยังเข้าไม่ถึงตัวครับ ศอก ตีได้ไม่ได้ครับเบคแฮม
โอ้โหมวยคู่นี้ครับ
เข็มเพชรรวบเอาไว้เดี๋ยวยกที่สี่ครับ อ้าว
นี่ครับ
คนจำเบาเพราะซะอย่างนั้นแหละครับเข็มเพชร
ขวาไปเข็มเพชร
กวาดล่าง ดูครับ
ตีซ้ายมาแบ็คแฮม เหน็บซ้ายโอ้นี่ครับซ้ายเข็มเพชร
กลยุทธ์หนังคนละ จะเป็นหนังม้วนเดิมแล้วคนละม้วนเดี๋ยวดูครับ
เดินเข้าหา แบ็คแฮม ยิ้มซ้ายมาเข็มเพชร แม่มวยใหญ่ๆนี่เวลาออกแต่ละช็อตคุณก้อง
อาจแม่ อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ ล็อกเข้ารวบ อย่างที่บอกครับ ระบบหายใจใครหายใจคล่อง <laughs> ก็น่าโอ้ยน่าคิดแหละครับ รวบเสียบโอ้ยเข็มเพชร แม
แม่
่
มีหลายก๊อกมีหลายก๊อกคู่นี้ ดู ตีซ้ายมาแบ็คแฮมเข็มเพชร
ตี
แบ็คแฮม
เตะเคาะไปเรื่อยๆนะครับเข็มเพชร ลากออก เบ็คแฮมเดินเข็มเพชรถีบแล้วต่อยซ้าย ตีเข่าขวาเข่าซ้ายเบ็คแฮมหมุนมาตีเข่าซ้าย เข็มเพชรตีเข่าขวาหน้าลุกขึ้นครับเบ็คแฮม
ดีคนละอย่าง
ศอก เข็มเพชรตีแล้วขวาง ขวางแล้วอยู่เลยครับ โอ้เอาละครับ โอ้
โอ้โห ดูครับ
เหงื่อเปลี่ยนสีครับมีตำหนิซะแล้วครับ โอ้โห คุณหมอพิจารณาครับ อ่า
มาต่อครับ
คุณหมอใจเพชรครับสู้ได้ครับ มา
นี่ครับ
แม่มีตำหนิซะแล้วครับจักริดลงล่างนะมวยลงล่างพี่เลี้ยง
ขวาไปเข็มเพชรเกมซ้ายมาหมัดขวามาเอาย้ำแผลเลยครับ ย้ำแผลเลยเข็มเพชร นี่ครับโอ้โหนี่ครับ จะเป็นจงอางหวงไข่หรือเปล่าโอ้ย
กรรมการเรียกแพทย์สนามเป็นครั้งที่สองครับ โอ้โห โอ้ยกำลังใจให้ครับของมันพลาดกันได้ครับ
โอ้โห เข็มเพชรทำเอาแม่บานาตก